เด็กๆอยากกินขนม Kaja นะคะ ก็เลยพากันมาร้านนี้ อ้าว ร้านข้างๆ ก่อสร้างอีก แถวละแวกนี้นะที่จะมีร้านติดๆกันหลายร้านขายขนมชนิดนี้นะคะ เป็นลักษณะแป้งสาลีแผ่เป็นแผ่นบางนะคะ แล้วก็ทาน้ำมัน แล้วก็พับทบ แล้วก็ทาน้ำมัน แล้วก็รีด แล้วก็ทาน้ำมันอีก เนี่ยแหละตัวอ้วนเลย ให้เด็กกิน เนี่ยนะคะ กระดานที่เขาใช้รีด แล้วก็มีพักไว้ด้วย พอทบได้ที่แล้วนะคะ หลายชั้นแล้ว ก็เอาไปทอดในกระทะ เสร็จแล้วก็เอามาคลุกกับน้ำตาลอีกทีหนึ่ง ลักษณะจะคล้ายกับโรตีกรอบ กรอบ ที่นี่ขายกิโลละ 200 รูปีนะคะ ก็คือ 80 บาท นั่งรีดไปพักไป ที่เห็นในถาดสีขาวๆนะคะ ก็คือ เขาพันมาแล้วรอบหนึ่ง เดี๋ยวเขาจะแกะออกมารีดอีก ตัดออกมาไม่ใช่แกะ ตัดออกมาแล้วก็รีดอีก มันถึงได้ซ้อนเป็นชั้นๆแบบนั้น ได้ Kaja ละ เดี๋ยวเดินไปดูร้านอื่นอีก เขาก็จะขายขนม ชนิดเดียวกันนะคะ คล้ายๆกัน ขนมพื้นฐานพวก ลัด ดู
खोआ भरा हुआ।
มีทั้งสีแดง สีเหลือง Kaja ร้านนี้มีขายอเนอซ่าด้วย อเนอซ่าที่ เคยซื้อมาจากกยานะคะ แต่ที่นี่จะรสชาติไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันเลย อันนี้จะแข็งกรอบ ที่ขยาจะนิ่ม สีเหลืองๆคือลัดดูนะคะ ด้านในที่เป็นก้อนสี่เหลี่ยมๆเรียกว่ากาจ้า ขนม ที่มักจะทำเวลามีงานแต่งงานนะคะ ร้านเล็กมาก ไม่มีที่จะทำต้องออกมาทำข้างนอก ตอนนี้ก็เดินมาถึง มอริยาลกนะคะ ตรงนี้เนี่ยสมัยก่อนโควิดเนี่ย ร้านจะเยอะมาก ทั้ง โมโม่ปานี่ปูรี่ ชอมินก๋วยเตี๋ยวผัดนะคะ มาซาลาโดซ่า เยอะมากๆ ตอนนี้ไม่รู้ว่า กลับคืนมาแล้วหรือยัง เพราะเรามาตอนกลางวันเงี้ยมันจะ ไม่ค่อยเห็นนะคะ ต้องมาหลังจากที่มืดไปแล้ว เป็นตลาดกลางคืน เดินกันเก่งมาก ตรงนี้ถือเป็นย่านเศรษฐกิจของเมืองพัฒนาเลยนะคะ เดินไปหาอะไรกันอีกพ่อลูก ถัดจากมอริยาลกตรงนี้ก็จะเข้าถึง ตึก กลุ่มนี้นะคะ เรียกว่าฮารินิวาส จะเป็น ตึกให้เช่า เปิดร้านค้า ส่วนใหญ่สินค้าที่มีขายก็จะเป็นพวก อิเล็กทรอนิกส์ item ทั้งหลาย ก็ประมาณ พันทิปบ้านเราอะค่ะ อุ้ยพันทิปมันปิดไปแล้วเนาะ เหลืออะไรบ้างตอนนี้ที่เป็น ศูนย์กลางขายอิเล็กทรอนิกส์ คอมพิวเตอร์ แล็ปท็อป กล้องถ่ายรูป โทรศัพท์มือถือ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ซ่อมด้วย จะเสียจะอัปเดต อัปเกรด มาตรงนี้หมด ขึ้นไปด้านบนนะคะ ขึ้นตึกไป ตรงจุดนี้ก็ จะมีร้านขายของเหมือนกันนะคะ ร้าน สตรีทฟู้ด เช่น ชอมิน บะหมี่นะคะ แล้วก็ร้านขาย โรล ก็คือเป็นลักษณะโรตีห่อไส้ แล้วก็โชเล่บาทูเร่ เดินออกแล้วนะคะ ร้านขายต่างหูสร้อยคอ เดินเรื่อยมาจนถึงบุดดาปาร์คเลย อันนี้เป็นส่วนหน้าสถานีนะคะ สถานีรถไฟ นี่พากันมาเดินเล่นใช่ไหม และแน่นอนว่าแถวนี้ใกล้กับสนามบินเราก็จะเห็นเครื่องบิน ค่อนข้างใกล้นิดนึง แวะดูพ่อค้าขายปานิปุรีนะคะ แถวสถานีนี้ ของกินขายดีทุกเจ้า คนเยอะมาก ทำกันไม่หยุดมือเลย เดินต่อไปอีก เข้าเป็นตลาด เมนตลาด แล้วนะคะ มาร้านนี้เขาขาย ลิตตี้ซับจี้ ลิตตี้ก็คือแป้งทอดลูกกลมๆนะคะไส้ถั่ว ซับจี้ก็คือ เป็น มันฝรั่งกับ ถั่วลูกไก่เล็กนะคะเขาทำเป็นกับข้าวกินคู่กัน ที่คนขายกำลังจับโยนนั้นคือ ขนม หวานชนิดหนึ่งนะคะเรียกว่าลองลัตตา เป็นแป้งทอดเคลือบน้ำตาลเหมือนกันแต่มีไส้ด้วย นี่ค่ะมาแล้วลิตตี้ซับจี้ เดี๋ยวคอยดูนะนางจะต้องบอกว่าอร่อย อร่อยตลอด เห็นไหม แต่ร้านนี้ น่าจะอร่อยจริงเพราะว่า คนเยอะมากเยอะตลอด แล้วเขาขายถูก ขายไม่แพงเลย ชุดละแค่25 รูปีนะคะก็คือประมาณ10 บาทเท่านั้น ให้ลิตตี้2 อัน กับข้าวด้วยเติมได้อีกต่างหาก เฮ้ยมีผู้หญิงยืนกินด้วยอ่ะ นานๆจะเห็นทีหนึ่ง ถ้ากิน แป้งทอด กับข้าวแล้วรู้สึกเผ็ดนะคะ ก็จะดับเผ็ดด้วยการสั่งขนมลองลัตตามากินนี่แหละ สีขาวๆถัดไปคือ ดาฮีบาร่านะคะ กินเสร็จแล้วก็มาเดินย่อย แล้วก็นั่งรถกลับบ้านค่ะ รถก็ยังเอาออกไม่ได้อยู่เหมือนเดิม เพราะว่าถนนยังทำไม่เสร็จ เราก็นั่งรถตุกๆมากันนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ ดูว่า พ่อจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีก แถวแถวบ้านนี่แหละ คอยติดตามนะคะ